ครับพี่น้องทาง YouTube นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมูลมังอีสานภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ พาเพื่อนๆมาดูหมูนะครับ เป็นหมูให้นมลูก หมูแม่ลูกอ่อน กำลังให้นมลูกนะครับ กินอย่างเมามันเลย เรามีหมูแม่พันธุ์อยู่ 5-6 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศคอกหมูนะครับ มาตามมาเรื่อยๆนะครับ มีอีกคอกหนึ่งนะครับ เป็นหมูแม่พันธุ์ เอานอนอยู่ครับ สบายใจเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวตามมานะครับ จะพาเพื่อนๆไปดูหมูนะครับ คอกต่อไป ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศคอกหมูนะครับ อันนี้เป็นคอกไก่เป็ดแล้วก็ห่านนะครับ อย่างนี้ก็เป็นคอกหมูที่ไม่มีหมูแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ทำการฆ่าเชื้อไปเรียบร้อย รอต้อนรับสมาชิกใหม่ เขาหย่านมแม่เขาก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ มีเครื่องพ่นฉีดฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้ก็คือแม่พันธุ์นะครับ ก็ผสมพันธุ์ไปเรียบร้อยนะครับ ท้อง 1 เดือนนะครับ ชื่อเจ้าอ้วนนะครับ ตามมานะครับ นี่ก็คือคอกหมูแต่ว่างเปล่านะครับ ยังไม่มี ว่างเยอะเลยครับ คือขายออกหมดนะครับ ตอนนี้เหลือแต่หมูแม่พันธุ์ มาดูตัวนี้นะครับ เป็นหมูแม่พันธุ์นะครับ พันธุ์แลนเรดผสมกับเหมยซานนะครับ ก็เอาพ่อพันธุ์มาผสม เอาดูล็อกมาผสมนะครับ ก็เดี๋ยวมันคลอดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงไลน์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝากสมาชิกนะครับ ตามช่อง YouTube นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ หรือว่าสนใจอยากได้ลูกหมูไปเลี้ยงนะครับ ก็ติดต่อมา เดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ เลี้ยงไว้หลังบ้านเป็นรายได้เสริม เอาขอบคุณครับที่ติดตามมาจนจบว่างั้น ขอบคุณครับ